นี่ขนาดว่าได้แท็บเล็ตนี่มาหลายวันแล้วแม่ค้าก็ยังเออยังเก็บใส่ถุงเฉียดห่มผ้าหายตั้งนอนข้างๆอยู่เลยพอเออทุกคนใครเป็นมั่งเวลาเราได้ได้ไหมไหมเวลาถึงเราเออนั้นแรกๆตั้งข้างๆถึงนอนห่มผ้าให้กัน
อยู่เลย
ถึงว่างนี้โทรศัพท์แทบจะไม่ต้องเลยตั้งแต่ได้แท็บเล็ตเครื่องนี้มาหนึ่งเล่นง่ายสองเสียงดังฟังชัดสามภาพนี่ชัดแจ๋วเลยทุกคนเออ ที่สำคัญที่สุดในโลกคือราคาถูกนัดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ปีที่แล้วแม่ค้าเคยซื้อมาคนนึงแล้วคือซื้อมาให้ร้านนะราคาปีที่แล้วสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท พอไปเห็นราคาปีนี้พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือทาได้เลยแล้วทุกคนเออสั่งจองทันทีเลยไม่กี่วันก็ถึงบ้าน หลังจากถึงมาก็คือว่าเล่นตาตั้งไปเลย อีกอย่างหนึ่งนอกจากที่ว่าเราเล่นดีเลยทุกคนพกพาง่ายกัน อีกอย่างที่ว่าชอบสั่งในร้านนี้พอชอบมีของแท้
รอบนี้แถมปากกาแถมเคสและก็สายชาร์จกัน
ของคอมเมดี้ทูยูนี่แม่ค้าซื้อทุกปีเลย เทว่าซื้อทุกปีไม่ใช่ว่ามันขายไม่ดีนะ แต่ว่าลูกหลานเพิ่มขึ้นทุกปีปีหนึ่งสองถึงสามคน
ถึงมีคน
ถ้าแม่ค้ามากนัดว่าสั่งได้จากแม่ค้าอยากให้ฟังให้จบนั่นเลยเข้าไปคำว่าคอมเมดี้ทูยูใน
แม่ พิมพ์
TikTok เลยมันจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อทุกช่องทางแม่ค้าอยากอีบอกว่ารอบนี้คีย์บอร์ดแม่ค้าสั่งซื้อเพิ่มมานะสองร้อยบาทคิดไว้ว่ากล้าไว้เรียนภาษาอังกฤษ
ออกเลย พอเอง
เอฟ ซี ต่างประเทศเยอะไม่รู้ได้กี่วันละ